สวัสดีครับ พบกับแชท ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะฮะมีงานของเล่น Transformer มาให้ดูกันนะครับ เป็น Optimus สีดำนะครับ น่าจะเรียกว่า Nemesis Prime นะครับ คลิปนี้ดูตัวนี้กันครับ อันนี้เป็นรูปหน้ากล่องของเขานะครับ ก็จะเป็นรูปการ์ตูน Nemesis นะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่า Dark Knight นะครับ แล้วก็จะเขียนว่า Alloy นะครับ ตัวงานเนี่ยนะครับเคยออกเป็นตัวสีแดงที่ไม่มีลายเพลิงออกมาแล้วนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะเขาใช้ชื่อว่า aoyi นะครับ เห็นมีคนบอกว่ามันอ่านว่า aoyi นะฮะแล้วก็มาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวสีแดงที่มีลายเพลิงตัวนั้นผมไม่ได้รีวิวนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวสีดำ Nemesis Prime นะครับ เป็นตัวสีดำที่ตัดสีลายเพลิงสีออกม่วงๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นกระจกสีแดงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวรูปของตัวงานนะครับ เป็นตัว Nemesis ยืนอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปร่างรถนะครับที่แปลงร่างเป็นรถแล้ว ก็จะเป็นสีดำลายเพลิงสีม่วงนะครับ กระจกแดงนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการแปลงร่างมาให้หนึ่งเล่มนะครับ แบบนี้นะครับ ดูจากหน้าปกเนี่ยน่าจะเป็นคู่มือของตัวเก่าที่เป็นตัวสีแดงนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ สเต็ปการแปลงร่างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก สเต็ปนะครับตัวนี้นะครับจะให้ชิ้นอาวุธมาแค่หนึ่งชิ้นนะครับ ก็เป็นชิ้นปืนนะครับ ก็จะเป็นตัวงานพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำสีมาเป็นสีม่วงนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ปากกระบอกปืนเป็นสีคราบเขม่านะครับ แบบนี้ ตัวปืนเนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ ก็แล้วแต่นะจะติดยังไงนะครับ ติดเข้าไปที่มือของหุ่นนะครับ หรือว่าติดเข้าไปที่ร่างรถนะครับ ในตอนที่แปลงร่างเป็นรถนะครับ ตัวงานนะครับน้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันมีชิ้นส่วนอัลลอยด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นชิ้นหน้าอกนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วเมื่อตอนที่ผมรีวิวตัวสีแดงเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยปัญหาเลยคือถ่ายรูปแล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับ คือมันเป็นสีพลาสติกมาก มันไม่มีลายเลยนะ มันเป็นสีแดงแบบเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีลายเพลิงเลย แต่ว่าตัวนี้มันมีลายเพลิงมันดูสวยนะ แล้วก็ปัญหาใหญ่เลยคือข้อเท้านะครับ ข้อเท้าเนี่ยตัวนี้ข้อเท้ามันไม่ใช่เหล็กนะครับ ไม่ใช่อลลอย มันเป็นพลาสติกแล้วมันก็พื้นที่การยืนมันน้อยนะครับ เวลายืนเนี่ยมันจะล้มอยู่เรื่อย ตัวสีแดงนะ แต่ว่าตัวนี้เหมือนเขาแก้มาแล้ว ในส่วนของข้อเท้าเนี่ยจะไม่หลวมเหมือนตัวสีแดง ตัวสีแดงเนี่ยของผมตอนนั้นที่รีวิวมันล้มเลยนะ คือวางแล้วแบบวางยืนสักพักแล้วล้มเลยนะครับ ก็เลยเป็นปัญหานะครับ ก็เลยขายต่อไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนเขาแก้มาแล้วนะฮะมาดูรายละเอียด detail จุดขยับกันนะครับ เริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะครับ ส่วนหัวนะฮะสามารถขยับได้แบบนี้นะครับ ขยับงี้นะครับ หรือก้มอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับ ชิ้นหัวนะครับสามารถเปิดเพื่อเปลี่ยนใบหน้าได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถบิดนะครับเพื่อเปลี่ยนหน้าได้นะครับ พอบิดแล้วเนี่ยนะครับก็ปิดเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะได้หน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับของตัว Optimus นะครับ ส่วนหน้าอกนะครับเปิดออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วพอเปิดข้างในเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัว Matrix นะครับอยู่ข้างในนะฮะ จุดขยับช่วงแขนนะครับไม่ใช่เฟืองนะครับ แล้วก็จะมีการซ้อนกันของจุดขยับสองอันนะครับ จุดขยับช่วงไหล่นะครับจะเป็นอันหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ติดกับช่วงไหล่แบบนี้นะครับ ก็สามารถขยับแยกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะพับได้ แล้วก็แขนนะครับ เวลายกก็จะยกได้แบบนี้นะครับ ไม่มีเฟืองนะฮะ นี่นะครับ ยกขึ้นคือไม่มีเฟืองนะครับ แต่ว่าถ้ากลางมีเฟือง นี่แบบนี้ ช่วงข้อพับแขนนะครับก็จะไม่มีเฟืองเหมือนกันนะครับเป็นจุดขยับธรรมดานะครับแต่ส่วนมือนะครับสามารถขยับได้นะครับแต่ว่ามันจะติดกันหมดเลยนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับจะติดกันมาหมดเลยนะครับไม่สามารถแยกขยับได้แล้วก็มือเนี่ยจะค่อนข้างจำกัดในการจับถือชิ้นอาวุธนะครับลองเอาอาวุธของตัวอื่นมาใส่ดูก็จับได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับในส่วนเอวนะครับสามารถหมุนได้แต่ว่าเวลาหมุนเนี่ยนะครับหลบเอาล้อหลบนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะติดนะครับแล้วก็ลองหมุนดูนะครับก็หมุนได้แบบนี้ ในส่วนของยางรถยนต์นะครับเขาใช้ชิ้นยางจริงๆมาทำนะครับไม่ใช่ชิ้นพลาสติกนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นชิ้นยาง พี วี ซี นะครับจุดขยับช่วงขานะครับสามารถยกได้นะครับแล้วก็เป็นเฟืองด้วยเป็นเฟืองที่ค่อนข้างจะแน่นเลย ฟังเสียงดู นะฮะแล้วก็สามารถแยกขาได้นะครับกางขาออกมาแบบนี้นี่ เสียงแบบนี้ไพเราะมาก <laughs> คนชอบเฟืองนะครับเสียงแบบนี้คือเพราะมากนะครับแล้วก็ตรงข้อพับขานะครับสามารถ นี่งอได้แบบนี้นะครับแต่ว่างอได้ไม่เยอะนะเพราะว่าจะติดติดหน่อยละนะครับติดตรงนี้นะครับชิ้นตรงนี้นะครับจะติดแล้ว ในส่วนของข้อเท้านะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับคือมันแน่นกว่าเดิมนะครับในตัวแดงเนี่ยในตัวแดงที่ผมเคยรีวิวนะคือมันหลวมมากหลวมจนยืนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถปรับองศาได้นะครับผมคิดว่าตัวนี้ยืนได้สบายกว่าตัวแดงนะครับเพราะว่าตัวแดงผมเคยเอารีวิวนะครับคือยืนยืนอยู่แล้วมันล้มไปเลยหลายรอบมากนะครับคือแบบมันหลวมอะนะครับแต่ว่าตัวนี้ยืนแล้วก็ยืนได้แบบนี้เลยนะครับข้อเท้ามันจะไม่หลวม อ่ะนะครับเสร็จนะครับผมแปลงให้ดูคร่าวๆนะครับจะไม่ได้แปลงแบบเข้าล็อกสนิทนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยแข็งนะครับข้อต่อพวกข้อบิดข้ออะไรแข็งมากอันนี้คือหนีบนิ้วบ่อยมากนะครับคลิปนี้คือไม่คิดว่ามันจะแบบแข็งขนาดนี้นะครับในส่วนตรงพับเนี่ยกระจกนี่ก็แข็งนะครับจะงัดจะอะไรพวกนี้นะครับใครแปลงร่างระวังมันจะหนีบนิ้วนะครับตัวนี้ข้อต่อต่างๆนะครับจุดพับจุดอะไรแข็งมากจริงๆนะครับระวังด้วยนะครับ หลังจากแปลงร่างเสร็จนะครับก็ลองมาเช็คสภาพหุ่นดูนะครับก็ได้งานงอกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะครับเป็นสีกระเทาะนะครับตรงจุดนี้นะครับมันเป็นจุดที่มันต้องมีการดันขึ้นใช่ไหมแล้วตัวนี้ข้อพับต่างๆเนี่ยมันแข็งมากนะครับมันก็เลยมีการบิดนะครับพอบิดปุ๊บสีกระเทาะออกแบบนี้นะครับไม่ได้ไปเอาอะไรไปชนนะคือมันเป็นการกระเทาะจากการบิดของพลาสติกนะครับตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็บางจุดนะครับจากที่เคยแน่นนะครับจากที่ก่อนจะแปลงร่างเนี่ยแน่นนะครับตอนนี้ก็หลวมซะงั้นนะครับเออผมบอกในหลายๆคลิปเลยเวลาแปลงร่างเนี่ยมันเสี่ยงที่จะเกิดการหลวมการชำรุดของตัวงานนะครับก็ระวังด้วยและการเวลาแปลงร่างเล่นนะครับลองเอาพัดปืนมาใส่ดูนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปแบบนี้นะฮะ นี่นะครับก็ถือปืนได้แบบนี้นะครับ สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดเซนเลยนะครับตัวนี้นะครับน่าจะเป็น character เดียวกันนะครับเป็นตัวที่ผมเริ่มทำสีแรกๆนะมันก็จะเน่าๆหน่อยนะครับมันยังอยู่ก็เลยเอามาเทียบให้ดูนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับน่าจะเป็น character เดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้เขาใส่เป็น part เสริมนะครับเป็นเกราะนะครับเป็นปีกนะครับเป็นปืนอะไรพวกนี้นะฮะเสียดาย Bmb น่าจะทำพวก part พวกนี้มาบ้างนะครับเทียบกับ แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับ เทียบกับ Optimus Black Apple ครับผม เทียบกับ Optimus ที ศูนย์ ครับผม เทียบกับ Bumblebee นะครับ ซี อี ศูนย์ หนึ่ง เทียบกับ Sentinel Prime นะครับ โอ วี ศูนย์ หนึ่ง ครับ เทียบกับ บี เอส ศูนย์ สาม นะครับเป็นงาน KO Oversize ของตัว ยู ที อาร์ ศูนย์ สอง ครับเอา Nemesis Prime นะครับ แอล เอส ศูนย์ สาม พี ของ Bmb มาเทียบให้ดูครับช่วงสุดท้ายนะครับตัวนี้ความเห็นส่วนตัวเลยคือดีใช้ได้เลยนะครับข้อต่อแน่นนะครับจุดขยับดีนะฮะงานประกอบดีสีสวยกว่าตัวแดงเยอะนะครับที่เคยรีวิวไปนะครับตัวนี้ผมแก้สีที่ขาไปนะครับก็คือทำสีเพิ่มตามตัวเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับก็ตามที่เห็นนะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าไม่แปลงร่างเนี่ยคือสมบูรณ์เลยนะครับดันไปแปลงร่างนะครับพวกข้อพับต่างๆเนี่ยนะครับมันแข็งเกินไปนะครับเอ่อตัวนี้นะครับอาวุธก็ให้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับถือว่าน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ก็เอาอาวุธของตัวอื่นมาถือเล่นได้นะครับตามราคานะครับอุปกรณ์ที่แถมมาตัวนี้นะครับ ที เค Toy ขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับคือราคามันพันต้นๆนะครับกับงานสีแบบนี้นะครับจุดขยับแบบนี้ผมว่าใช้ได้นะคือดีกว่าตัวแดงเยอะนะครับเออผมเคยเกลียดตัวแดงมากนะครับคือร่างนี้แต่ว่าพอเล่นตัวนี้นะครับที่เป็นตัวสีดำผมรู้สึกว่ามันมันคุ้มราคากว่านะครับมันได้ลายเพลิงได้จุดจุดขยับที่ดีกว่านะครับก็ใครสนใจนะครับลองไปสอบถามกันเอาเองที่ ที เค Toy ออนไลน์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ